What it really means to live life golden.
Sweetheart, are we offending you?
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ วี แปด แปด s k นะคะ สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็มีรถนะคะ Toyota Revo นะคะ หน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มารีวิวให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะ ไฟหน้านะคะจะเป็นแบบ reflector นะคะพี่ๆขากระจังหน้านะคะก็จะเป็นแบบ Rocco นะคะกันชน Rocco นะ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็ Rocco เช่นเดียวกันนะคะพี่ๆขาหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะอ่ามากันที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ นี่นะคะ body รอบคันนะคะ สภาพสวยงามน่าใช้งานมากๆเลยนะคะล้อนะคะจะได้เป็นล้อกระทะไปนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ คันนี้นะคะไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ตรงด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แต่งตัดด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา คันนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ พี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะคะ จะออกรถได้ไหมออกได้นะคะ พี่ๆขาทางเรานะคะมีทีมงานนะคะ อยู่ทุกจังหวัดเลยนะคะ ที่พี่ๆอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานนะคะ ไปเซ็นสัญญาให้กับพี่ๆถึงที่บ้านเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวดูไปรอบๆคันเลยนะคะ พี่ๆขา รถร้านเรานะคะ ไม่มีสวมซากไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ทางเรารับประกันเลยนะ ด้านหลังนะคะ นี่นะ ไม่มีการชนท้ายมาแน่นอนนะคะ พี่ๆ ไฟเบรกไฟเลี้ยวนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวโลโก้นะคะ Toyota Hilux Revo ยังอยู่ครบนะคะ สภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคันนี้พี่ๆท่านใดได้ไปนี่คือคุ้มมากๆเลยนะคะ
สำหรับคันนี้นะคะจะภายในน่าจะมาในโทนสีดำนะคะอ่าแล้วก็จะได้แอร์แบ็กด้วยกันถึง สาม ลูกด้วยกันทีเดียวนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงด้านหน้าคนขับนะคะ แล้วก็อ่าฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ตรงหัวเข่าของคนขับนั่นเองนะคะ เบาะคันนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะอ่าจะได้เป็นเกียร์ manual ไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่าพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย power นะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ตัวเครื่องเล่นนะคะ ก็รองรับทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลยนะคะอ่าสามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะ ได้ไปนี่คุ้มมากๆเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีเบาะไม่มีชำรุดเลยนะคะอ่ารุ่นนี้เป็น Smart Cab เปิดได้แบบนี้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆคะสำหรับเจ้า Toyota Revo นะคะ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมตัว E นะ ปี สองพันสิบหก นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง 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 นะคะ เดี๋ยวเมย์จะรอรับสายพี่ๆเลยค่ะ เบอร์นี้นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ไม่สะดวกมารับรถ เอ้ยมาชมรถด้วยตนเองนะคะก็สามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเมย์จะวิดีโอคอลให้พี่ๆได้ชมรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะผ่อนสบายๆเลยเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ราคา Revo นะคะ ได้พอๆกับราคาวีโก้เลยนะ ได้ไปนี่คุ้มมากเลยนะคะ พี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกกับทางร้านเราได้นะคะ ตามที่เมย์ได้แจ้งให้พี่ๆได้ฟังเบื้องต้นไปแล้วนะคะ ว่าทางร้านเรานะคะ มีทีมงานนะคะ เดี๋ยวไปเซ็นสัญญาให้กับพี่ๆนะคะ ทุกจังหวัดเลยนะคะ ออกได้ทุกจังหวัดเลย จองออนไลน์นะคะ ก็เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ โอนผ่านบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ อ่า หนึ่งพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ต้องขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
What it really means to live life golden.
Sweetheart, are we offending you?
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.